ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของวงการซุปเปอร์ไบค์หรือซุปเปอร์สปอร์ตขนาด หนึ่งพัน ซีซี ที่เป็นพระเอกของแต่ละค่าย ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า สถานการณ์ของวงการซุปเปอร์ไบค์ ยังคงอยู่ในช่วงขาลงอย่างต่อเนื่อง ยอดขายปรับตัวลดลงทุกปี ไม่ตื่นเต้นคึกคักเหมือนกับเมื่อ ห้า ปีหรือ สิบ ปีที่แล้วสำหรับซุปเปอร์ไบค์ที่มียอดขายสูงสุดอันดับที่หนึ่งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านมาแล้ว สิบเอ็ด เดือน บี เอ็ม ดับเบิลยู S หนึ่งพัน อาร์ ทำยอดขายได้สูงสุด เจ็ดสิบสาม คัน เหลืออีกหนึ่งเดือนคาดว่า ตัวเลขการขายรวมทั้งปีจะอยู่ที่ แปดสิบ คันบวกลบ น้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำได้ แปดสิบห้า คัน แต่ก็ต้องถือว่ายอดขายใกล้เคียงกันครับ อันดับสองเป็นของ Honda CBR หนึ่งพัน อาร์ อาร์ SP ปีนี้ยอดขายมาแรงพอสมควรครับ สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมาขายได้ ยี่สิบเจ็ด คัน จบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประมาณได้ว่า สามสิบ คันบวกลบ มากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำได้ สิบแปด คัน ก็ต้องถือว่าเป็นความสำเร็จของ Honda ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ อันดับสามเป็นของ Ducati Panigale V โฟร์ สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมาขายได้ สิบห้า คัน จบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังไงก็ไม่เกิน ยี่สิบ คันแน่นอนครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำได้ ยี่สิบเอ็ด คัน เท่ากับว่ายอดขายปรับตัวลดลง แม้ว่ามาร์ค มาเกส จะสามารถคว้าแชมป์โลกให้กับดูคาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ว่ายอดขายก็ไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้น อันดับสี่เป็นของ Suzuki จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งพัน อาร์ สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมาทำยอดขายได้ สิบสอง คัน จบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คงไม่เกิน สิบห้า คัน แต่ถ้าเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ขายได้ สี่ คัน เท่ากับว่ายอดขายมีการปรับตัวสูงขึ้นถึง สี่ เท่าตัว อันดับห้า Suzuki Hayabusa หรือ จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งพันสามร้อย อาร์ สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมาขายได้ แปด คัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขายได้ สิบเอ็ด คัน ก็ต้องถือว่า Hayabusa นั้นยังมีแฟนคลับที่เหนียวแน่น ที่น่าผิดหวังเป็นอย่างยิ่งก็คือ Kawasaki แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ มาอันดับที่ หก ด้วยตัวเลขการขายเพียงแค่ สี่ คัน ตลอดช่วง สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมาขายแทบไม่ได้เลย จบปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด คงจะบวกไปอีกสักคันสองคัน หรืออาจจะ สี่ คันเท่าเดิม ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขายได้ เจ็ด คัน เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อครับ ถ้าย้อนกลับไป ห้า ปี สิบ ปีที่แล้ว คาวาซากิ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ จะมียอดขายสูงสุดไม่อันดับที่ หนึ่ง ก็อันดับที่ สอง คู่ขี้สูสีกับ เอส พัน ดับเบิล อาร์ อะไรก็เกิดขึ้นได้ อันดับ เจ็ด Aprilia อาร์ เอส วี โฟร์ สิบเอ็ด เดือนขายได้ สี่ คัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กินไข่ต้ม ปิดท้ายอันดับที่ แปด Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ วัน ปีนี้ขายได้เพียง หนึ่ง คัน เพราะว่าเป็นสต็อกเก่าที่ค้างมาจากปีก่อนหน้า Yamaha เมืองไทยยกเลิกการขาย อาร์ วัน ไปแล้ว ขณะที่ยอดขายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาร์ วัน ขายได้ สิบเก้า คัน สรุปก็คือว่า วงการซุปเปอร์ไบค์หรือซุปเปอร์สปอร์ต หนึ่งพัน ซีซี ยังคงมีทิศทางที่ติดลบไม่มีการเติบโต ทิศทางตลาดมีการเปลี่ยนแปลง หลายคนหันไปสนใจรถมอเตอร์ไซค์ครูเซอร์สไตล์อเมริกัน หรือฮาร์ลีย์เดวิสันที่ยังคงมียอดขายสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เรื่องราวของวงการซุปเปอร์ไบค์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ